สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันพี่น้องเลยค่ะ จัดตามคำขอเลยค่ะข้าวเหนียว วันนี้ข้าวเหนียวแล้วก็ ตำแจ่วพี่น้องพอใส่ใส่ปลาร้าเป็นต้นเป็นต้นเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็อ่อมอ่อมหมู ลวกผักกันจอง แล้วก็น้ำพริกปลาค่ะพี่น้องมาค่ะ หิวข้าวหลายแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาจ้ำแจ่ว ใช้ปลาร้าน้ำกันค่ะ ปลาร้าเป็นตอนๆเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง อือหือ จ้ำแจ่วปลาร้าใส่ผักคันจองกับลวกผักบุ้งค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ค่ะแซ่บแซ่บค่ะ อ่อมหมู อร่อยค่ะ อืม แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้อง อ่อมหมูใส่ผักชีลาว ใส่ผักชีหอมแซ่บแซ่บค่ะ ไข่ก็อร่อยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบใส่ปลาร้าค่ะพี่น้องใส่ปลาร้าที่เป็นตอนๆนะ เนี่ยแซ่บแซ่บ อ่อมกระแซบค่ะพี่น้องอ่อมหมู ใส่ผักชีลาว คุณสำริดตุลากันกินข้าวแต่เช้าพวกพี่น้อง กินข้าวแต่เช้ากินข้าวก้อนคุมพันแล้วหิวข้าวลาย คุมพันก็ทำงานอยู่ยังไม่เสร็จค่ะ ก็เลยได้กินช้ากว่า ปุริตนี่เราตื่นขึ้นเราหิวข้าวเลยค่ะ แจ่วปลาแดกพี่น้องไง แจ่วบักพริกดิบใส่ปลาแดกตอน แซ่บแซ่บ จำ จำคุยเอาพร้อมเลยค่ะพี่ คุยเอา จำบ่ค่อยจืดก็คุยเอาเด้อค่ะพี่น้องไง อืม อืม ผักขันจองอร่อยมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แจ่วปลาร้า ที่เป็นตอน น้องสาวตำหมาค่ะพี่น้องตำหมาแต่หนาน้องสาวนอนหนา แซ่บแซ่บค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อิ่มอร่อยค่ะ กุมพันกินได้ประมาณนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โดยเฉพาะข้าวเหนียว กินไหลไม่ได้เลยค่ะแน่นท้อง เอฟ ซี ค่ะผลไม้ กินข้าวเช้าแล้วกินบักม่วงค่ะพี่น้อง หนึ่งลูก มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันหวานหวานค่ะ มะม่วงอร่อยมากเลยค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ อืม อร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาค่ะ หวานฉ่ำ หวานมากเลยค่ะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นยิ่งหวาน มาทานด้วยกันนะคะ กินมะม่วงกินข้าวเสร็จ กินมะม่วงประมาณหนึ่งลูกค่ะหวานๆค่ะ วันนี้ สายๆจะไปนาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พ่อบอกว่าอยาก อยากได้ไม้ไผ่มาสานตะกร้า พ่อเตรียมมีดไปแต่เมื่อวานแต่คุณสำลิดไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไป พ่อบอกว่าเมื่อวานเตรียมมีดเตรียมอะไรไปหมดแต่ไม่ได้ไม้ไผ่ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปตัดไม้ไผ่ค่ะตัดแล้วจะได้มา จากตอกสานตะกร้าพ่อบอกว่าพ่ออยากจะสานแล้วอยากจะออกคลิปสานตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดให้พ่อเลยค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพูนครูพันธุ์ที่พาไปเบิงกอไผ่ตัดไม้ไผ่ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้สวยๆจังน้อยพูดละ อร่อยมากเลยค่ะ ฝีมือครูฤทธิ์วันนี้ค่ะครูฤทธิ์ฝานให้ อร่อย อืม อิ่มอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ